ขอบคุณนะคะที่มาส่ง คุณพันธ์คะ เรื่องเมื่อกี้คุณพันธ์อย่าบอกใครนะคะ โดยเฉพาะเจนกับแม่
แล้วกับผมล่ะครับ คุณเมย์พอจะบอกได้ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมไม่ได้จะเข้าข้างพี่ชายตัวเองนะครับแต่ว่า ผมไม่เคยเห็นพี่พงษ์ทำแบบนี้กับใครมาก่อน โดยเฉพาะกับผู้หญิง
ก็เขาไม่ได้เกลียดคนอื่น เหมือนที่เกลียดเมย์นี่คะ
แล้วทำไมพี่พงษ์ต้องเกลียดคุณเมย์ด้วยล่ะครับ
พี่เมย์ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวเข้าไปคุยกันข้างใน ขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ คุณพันธ์กลับเถอะค่ะ เมย์ขอตัวนะคะ
ครับ